ไปดูที่มาลาวีกันต่อนะครับเรื่องของกฎหมายใหม่ที่
ค่ะ อือฮึ
กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าห้ามผายลมในที่สาธารณะนะครับชาวมาลาวีเขาบอกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระแต่ว่าเขาจะเอาเข้าสภากันในสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยรัฐสภามาลาวีเตรียมจะอภิปรายการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้มีการผายลมในที่สาธารณะนะครับถือว่าเป็นความผิดอาญาด้วยนะครับเป็นอาญาสถานเบาโดยนายจอร์จชาบอนดานะครับรัฐมนตรียุติธรรมของมาลาวีบอกว่ารัฐบาลมีสิทธิ์ที่จะรักษาความสงบเรียบร้อยในที่สาธารณะซึ่งก็รวมถึงการผายลมด้วย
อืมค่ะ
นะครับ ปัจจุบันนะครับชาวมาลาวีผายลมในที่สาธารณะกันอย่างเสรีครับผิดกับ
ก็ไม่ไหวนะคะ <laughs> แต่เสรีมากๆก็มันก็เหม็นนะ
<laughs> ที่ไหนเขาก็เสรีนะฮะ <laughs> ผิดกับสมัยก่อนที่ประเทศยังอยู่ภายใต้ระบบเผด็จการสมัยนั้นนะไม่มีใครกล้าผายลมเพราะว่ากลัวจะถูกลงโทษพร้อมกับบอกว่าถ้าใครรู้ตัวว่ากลั้นไม่อยู่ก็ควรจะเข้าไปผายลมในห้องสุขาแทนที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ก็จริงนะกฎหมายใหม่เนี่ยนะคะจะเป็นการแก้ไขกฎหมายเก่าที่บอกว่าผู้ใดทำให้อากาศสกปรกหรือเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อื่นในที่สาธารณะก็ถือว่ามีความผิดสถานเบาค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามชาวมาลาวีส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายห้ามผายลมในที่สาธารณะนะคะเนื่องจากเขามองว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถควบคุมได้แล้วก็รัฐบาลเนี่ยควรจะเอาเวลาไปทำเรื่องที่มันมีสาระมากกว่านี้นะคะ ก็ว่ากันไปจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงขั้นเป็นกฎหมายไหมเป็นแค่เรื่องของมารยาทเบื้องต้นในสังคมอะว่าแบบคุณบารมีทานข้าวอยู่ก็ไม่น่าจะตดขึ้นมาที่สาธารณะอะไรอย่างนี้
จริง ใช่ แต่ว่าผมว่าปริมาณมันคงมากอะฮะเขาถึงมีกฎหมายห้ามเพราะมันคงเยอะมากหรือเปล่า
มันอาจจะตดกันแบบเสรี
<laughs> มันตดกันแบบไม่บรรยะบรรยังอะไรหรือเปล่านะประมาณนั้นอะไรก็
ใช่ค่ะ กลิ่นมาเลยตอนนี้